บายดีเขาจะเจาื่อวันนาา่ายีดวงตาเมือเ่อไหนจะมาใหา้หาขอปฏิบัติ hmm. เห็นผลหับได้อย่างชัดเจนข้อที่หนึ่งเทาต้องชัดเจนต่อเป้่าหม้เมื่มอนีนเท้าชัดเจนต่อเป้าไม้เหียบสิ่งใดเข้าก็สามารถประสบผลสำเร็จขอให้เห็นแบบเป้่าหม้เทาคืออย่างข้อที่สองตัดสิ่งที่เป็นลบๆออกจากสิวิตเมื่อนีนเท้ายังคิดลบอยู่เขากมมีโอกาสประสบผลสำเร็จ าะฉะนั้าตตองตัดสิงลบๆออกจากชีวิตและเขาหันเอาความคิดที่เป็นหัวเขามาสู่ชีวิตเบิงโลไในแง่หัวจะเห็ุในชีวิตเขาหลักหรือหละมีความสุขข้อที่สามจิตใจข้าตตอเข้มแข็งข้าตตองยึดมั่นในเป้าไม้ของข้าเขาตตองเข็มแข็งข้าต้องบาอ่อนไว้กับอุสระคาข้าต้องบอกตัวเองว่าข้าต้องเหตุใดข้าเก่งข้าสามารถประสบผมสำเร็จใดในทุกๆด่าน ทีเขามาในชีวิตเละสิ่งที่เราตรงการขอที่สี่สร้างบรรยากาศสร้างความกระตือรือร้นให้กับตัวเองในหน้าเบียดท้งเดียบอยู่เราสองเหตุในมันมีบรรยากาศที่มีความสุขสร้างความกระตือรือร้นตลอดเวลาในส่วนนี้เนาะเละขอที่หาลงมือปฏิบัติอย่างต่อเนื่องพราะฉนั้น อยากจะบอกกับทุกคนว่าเมื่อนี่ทาเห่าว่างแพนชีวิตแล้วเห่ามีการลงมือปฏิบัติมันจะบอกเหตุเห่าเกิดคนหักได,ด้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นทาเห่าเหตุตามหาคอนี้ขอสุทายเห่าต้องลงมือปฏิบัติคนหักจึงจะเกิดชัดเจนเนานะหาคอนี้ทีหน้ามาไห้ถาว่า คนใดเอาไปปฏิบัติเนาะจะเหตุเนนกิดคนทับได้อย่างสัดเจนเฉพาะตัวของเองเนาะอ่ะาฝากไว้ค่ะคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะโบผาดในคลิปต่อๆไปนะั่นเองเนาะบ๊ายบาย